สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจันก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องทศนิยม เศษส่วนและจำนวนตรรกยะนะคะ เนื้อหาของวันนี้นะคะครูจันจะสอนเรื่องค่าสัมบูรณ์ของทศนิยม ซึ่งมาตรฐานและตัวชี้วัดของหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ ต้องการให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจจำนวนตรรกยะ และความสัมพันธ์ของจำนวนตรรกยะ และใช้สมบัติของจำนวนตรรกยะในการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์และปัญหาในชีวิตจริงค่ะ ทีนี้นักเรียนสังเกตบนเส้นจำนวนนะคะ ทศนิยมที่อยู่ทางขวาของศูนย์นะคะ จะเป็นทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกค่ะ แล้วก็ทศนิยมที่อยู่ทางซ้ายของศูนย์ จะเป็นทศนิยมที่เป็นจำนวนลบค่ะ แบบนี้นะคะ อ่ะ ดังนั้นนะคะ ค่าสัมบูรณ์ของทศนิยมใดๆ หาได้จากระยะที่ทศนิยมนั้นอยู่ห่างจากศูนย์บนเส้นจำนวนนะคะ เดี๋ยวครูจันจะยกตัวอย่างไปทีละตัว ตัวแรก ครูจันต้องการทราบค่าสัมบูรณ์ของ ศูนย์จุดสอง เขาบอกว่าค่าสัมบูรณ์ของ ศูนย์จุดสอง ก็คือระยะจาก ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง นะคะ ห่างจากศูนย์ กี่หน่วยบนเส้นจำนวน ห่างจากศูนย์ ศูนย์จุดสอง หน่วยบนเส้นจำนวน นั่นหมายความว่าอะไรคะนักเรียน ค่าสัมบูรณ์ของ ศูนย์จุดสอง ขีดสองขีดประกบหน้าหลังนะคะ ตัวเลขที่เราสนใจก็คือเราต้องการหาค่าสัมบูรณ์ของตัวเลขนั้นๆนะคะ เราจะใส่ขีดสองขีดประกบหน้าหลังแบบนี้ เราเรียกว่าสัญลักษณ์ค่าสัมบูรณ์ลูก ค่าสัมบูรณ์ของ ศูนย์จุดสอง จะเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ค่ะ ดังนั้นค่าสัมบูรณ์นะคะ เขาบอกถึงระยะจากทศนิยมนั้นๆที่เราสนใจว่าอยู่ห่างจากศูนย์กี่หน่วยบนเส้นจำนวนนะคะ ดังนั้นผลลัพธ์ออกมาของค่าสัมบูรณ์จะเป็นบวกเสมอนะคะนักเรียน อ่า เห็นไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างแรก ค่าสัมบูรณ์ของ ศูนย์จุดสอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง นั่นบอก นั่นหมายความว่า ระยะห่างจาก ศูนย์จุดสอง ไปยังศูนย์บนเส้นจำนวนเนี่ย ห่างกันทั้งหมด ศูนย์จุดสอง หน่วยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูจันลบออกอีกนะคะ ครูจันจะยกตัวอย่างที่สองดู ตัวอย่างที่สอง อย่างเช่น เราต้องการทราบค่าสัมบูรณ์ของลบ ศูนย์จุดสี่ ค่ะ ครูจันก็จะเขียนเป็น ขีดประกบหน้าหลังนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ของค่าสัมบูรณ์ค่ะ ลบ ศูนย์จุดสี่ แล้วก็ขีดด้านหลังนะคะ แบบนี้ก็คือค่าสัมบูรณ์ของลบ ศูนย์จุดสี่ นะคะ เป็นเท่าไหร่ลูก เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าระยะจากลบ ศูนย์จุดสี่ ไปยังศูนย์บนเส้นจำนวนห่างกันทั้งหมดกี่หน่วยคะ ห่างกันทั้งหมด ศูนย์จุดสี่ หน่วยนั่นเองนะคะ ดังนั้นค่าสัมบูรณ์ของลบ ศูนย์จุดสี่ ก็จะต้องเป็นบวกค่ะ ก็คือ ศูนย์จุดสี่ นั่นเองนะคะ แบบนี้ ต่อไปค่ะ นักเรียนเห็นวงกลมไหมคะ วงกลมนี้นะคะ นี่ก็คือวงกลมลบ ศูนย์จุดห้า วงกลมลบ ศูนย์จุดห้า เราจะหาค่าสัมบูรณ์ของลบ ศูนย์จุดห้า สัญลักษณ์นะคะก็คือขีดลบ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ขีดประกบด้านหลังนะคะ แบบนี้เราจะอ่านว่าค่าสัมบูรณ์ของลบ ศูนย์จุดห้า แปลว่าอะไรคะ แปลว่าระยะห่างจากลบ ศูนย์จุดห้า ไปยังศูนย์บนเส้นจำนวนห่างกันทั้งหมดกี่หน่วยลูก ห่างกันทั้งหมด ศูนย์จุดห้า หน่วย นั่นหมายความว่าค่าสัมบูรณ์ของลบ ศูนย์จุดห้า มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะคะ ต่อไปอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็คือ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า นะคะ เราต้องการทราบค่าสัมบูรณ์ของ ศูนย์จุดห้า ก็จะเป็นขีด แล้วก็ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ขีดประกบด้านหลัง แบบนี้เราเรียกว่าสัญลักษณ์ค่าสัมบูรณ์ หรือว่าเราจะอ่านว่าค่าสัมบูรณ์ของ ศูนย์จุดห้า แปลว่าอะไรคะ แปลว่าระยะห่างจาก ศูนย์จุดห้า ไปยังศูนย์บนเส้นจำนวน ห่างกันทั้งหมดกี่หน่วยลูก ห่างกันทั้งหมด ศูนย์จุดห้า หน่วยนะคะ แบบนี้ แปลว่าค่าสัมบูรณ์ของ ศูนย์จุดห้า มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นั่นเองค่ะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะอ่ะทีนี้นะคะครูจันก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่สองค่ะ หน้า สามสิบสอง ในชีตนะคะอ่ะข้อหนึ่งค่ะ เขียนเครื่องหมายถูก หน้าข้อที่ถูกต้อง และเขียนเครื่องหมายผิด หน้าข้อที่ผิดนะคะ มาดูข้อแรกกัน ข้อหนึ่งค่ะ ทศนิยมที่อยู่ทางขวาของศูนย์บนเส้นจำนวน เป็นทศนิยมที่เป็นบวก และทศนิยมที่อยู่ทางซ้ายของศูนย์ เป็นทศนิยมที่เป็นลบ ใช่หรือเปล่าคะ ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสอง ค่าสัมบูรณ์ของลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แสดงได้ด้วยระยะที่ทศนิยมนั้นอยู่ห่างจากศูนย์บนเส้นจำนวนเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า จริงหรือเปล่าคะ ค่าสัมบูรณ์ของ ศูนย์ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แปลว่าอะไรลูก เขากำลังจะบอกว่าระยะห่างจากลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไปยังศูนย์บนเส้นจำนวนห่างกันทั้งหมดกี่หน่วยคะ ห่างกันทั้งหมด ศูนย์จุดเจ็ดห้า หน่วย แสดงว่าข้อนี้ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ ลบ ขออภัยค่ะ ศูนย์จุดแปดห้า ข้อสามนะ ศูนย์จุดแปดห้า กับลบ ศูนย์จุดแปดห้า อยู่ห่างจากศูนย์บนเส้นจำนวนเป็นระยะที่ไม่เท่ากัน เขาพูดถึงระยะห่างของตัวเลขสองจำนวนนี้ใช่หรือไม่ ถ้าพูดถึงระยะห่างของเส้นของตัวเลขสองจำนวนนี้จากศูนย์เนี่ย หมายความว่าเขากำลังพูดถึงค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนอยู่ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะคะ ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนแรกก็คือค่าสัมบูรณ์ของ ศูนย์จุดแปดห้า ค่าสัมบูรณ์ของ ศูนย์จุดแปดห้า เท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้า ค่ะ และค่าสัมบูรณ์ของลบ ศูนย์จุดแปดห้า จะเท่ากับเท่าไหร่คะ จะเท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้า เช่นเดียวกันนะคะ นั่นหมายความว่าอะไรลูก นั่นหมายความว่าข้อนี้ผิดนะคะ เพราะว่าอะไรลูก เพราะว่าค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวน มันต้องเท่ากันค่ะ ก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้า นั่นเอง ตัวนี้ก็เลยต้องใส่เครื่องหมายกากบาทค่ะ ต่อไปค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของ ศูนย์จุดห้า กับค่าสัมบูรณ์ของลบ ศูนย์จุดห้า เป็นจำนวนตรงข้ามกัน อ่า มาดูกันนะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ ศูนย์จุดห้า ต้องเป็นบวกเสมอนะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า และค่าสัมบูรณ์ของลบ ศูนย์จุดห้า ก็ยังเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ซึ่ง ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดห้า เป็นจำนวนตรงข้ามกันไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ศูนย์จุดห้า เป็นจำนวนตรงข้ามกับลบ ศูนย์จุดห้า แต่ ศูนย์จุดห้า ไม่ใช่จำนวนตรงข้ามของ ศูนย์จุดห้า นะคะนักเรียน นั่นหมายความว่าข้อนี้ก็ผิดนั่นเอง กากบาทเลยค่ะ ต่อไปค่ะ การคูณทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกกับจำนวนลบ คูณทศนิยมที่เป็นจำนวนบวกกับจำนวนลบนะคะ จะได้คำตอบเป็นทศนิยมที่เป็นจำนวนลบถูกค่ะ เพราะว่าเครื่องหมายต่างกันคูณกันผลลัพธ์ออกมาจะเป็นลบนะ โดยมีค่าสัมบูรณ์ของผลคูณ เท่ากับผลคูณของค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนนั้น อ่ะ อย่างเช่นครูจันยกตัวอย่าง ค่าที่เป็นบวกครูจันให้เป็นสี่ ค่าที่เป็นลบครูจันให้เป็นลบสามนะคะ พอคูณกันแล้วคำตอบก็คือลบอะไรคะ ลบสิบสอง ถ้าดูง่ายๆนะ โดยมีค่าสัมบูรณ์ของผลคูณ ค่าสัมบูรณ์ของผลคูณก็คือผลคูณคือเมื่อกี้คือลบสิบสอง ค่าสัมบูรณ์ของลบสิบสองเท่ากับสิบสองนะ ต่อไปค่ะ เท่ากับผลคูณของค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนนั้น ถ้าเขาเอามานะคะ ค่าสัมบูรณ์ของสี่ก็คือสี่ ค่าสัมบูรณ์ของลบสามก็คือสาม พอคูณกันเสร็จแล้วจะเท่ากับสิบสองนะคะ แบบนี้ แสดงว่าทั้งสองกรณีนี้เนี่ย มันเท่ากันไหมคะ เท่ากันเลย แสดงว่าเขาพูดถูกนะ โดยมีค่าสัมบูรณ์ของผลคูณเท่ากับผลคูณของค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนนั้นนะคะ แสดงว่าข้อนี้ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อหกค่ะ การคูณทศนิยมที่เป็นจำนวนลบทั้งสองจำนวน จะได้คำตอบเป็นทศนิยมที่เป็นลบ ลบ คูณกับลบ ผลลัพธ์ออกมาต้องได้เป็นบวกค่ะ แต่ถ้าตอบเป็นลบแปลว่าอะไรคะ แปลว่าข้อนี้ไม่ถูกแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ แบบนี้ ต่อไปไปดูข้อที่สองค่ะ หาค่าของทศนิยมต่อไปนี้นะคะ อ่า มาดูข้อแรกก่อน ค่าสัมบูรณ์ของ สองจุดสี่แปด คือ ค่าสัมบูรณ์ สัญลักษณ์นะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ สองจุดสี่แปด คือเท่าไหร่คะนักเรียน คือค่าจะเป็นบวกเสมอ เพราะพูดถึงระยะห่างของจำนวนนั้นๆไปยังศูนย์บนเส้นจำนวนนะคะ ก็คือ สองจุดสี่แปด นั่นเองนะ ต่อไปค่ะ ข้อสอง ค่าสัมบูรณ์ของลบ สิบสี่จุดหนึ่งห้า ค่าสัมบูรณ์ของลบ สิบสี่จุดหนึ่งห้า คือเท่าไหร่ อันนี้นักเรียนไปทำเองนะคะ ต่อไปค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนตรงข้ามของ สองจุดแปดเจ็ด นักเรียนค่ะ จำนวนตรงข้ามของ สองจุดแปดเจ็ด ก็คือเท่าไหร่ ก็คือลบ สองจุดแปดเจ็ด ค่ะ ดังนั้นค่าสัมบูรณ์ของลบ สองจุดแปดเจ็ด เป็นเท่าไหร่คะ อันนี้นักเรียนก็ไปหาคำตอบเองนะคะ ต่อไปค่ะ จำนวนตรงข้ามของลบ ศูนย์จุดห้าแปดเก้า คือ อันนี้ครูจะไม่บอกนะคะ ต่อไปค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนตรงข้ามของลบ ศูนย์จุดห้าแปดเก้า เขาบอกว่าจำนวนตรงข้ามของลบ ศูนย์จุดห้าแปดเก้า ก็ต้องเป็น ศูนย์จุดห้าแปดเก้า ว่าด้วยเรื่องของจำนวนตรงข้ามถามบวกตอบลบถามลบตอบบวกนะคะ ทีนี้ลูกก็ต้องมาดูอีกว่าแล้วค่าสัมบูรณ์ของ ศูนย์จุดห้าแปดเก้า เป็นเท่าไหร่ ค่าสัมบูรณ์ของ ศูนย์จุดห้า แปดเก้า จะเป็นเท่าไหร่นะคะ แบบนี้ ต่อไปค่ะข้อหก กำหนดค่าสัมบูรณ์ของ x คือ ศูนย์จุดสี่เก้า ดังนั้น x เป็นจำนวนใดได้บ้างนะคะ x ก็สามารถมีได้สองค่า ค่าแรกก็จะต้องเป็นบวก ค่าที่สองก็จะต้องเป็นลบนะคะ ดังนั้นค่าสัมบูรณ์ของ x คือค่าใด ค่าไหนคะ ค่าสัมบูรณ์ของ x มีได้สองค่านะคะ x ที่ว่าได้แก่ ศูนย์จุดสี่เก้า และ ลบ ศูนย์จุดสี่เก้า นั่นเองค่ะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูจันก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจเนื้อหาของค่าสัมบูรณ์ของทศนิยมมากขึ้นนะคะ ถ้ามีเนื้อหาตรงไหนที่นักเรียนไม่เข้าใจสงสัยนะคะ สามารถสอบถามครูจันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูจันก็ฝาก